อ่ะสบายดีจากเมืองแซนดิเอโกคาลิฟอร์เนียตามเคย สบายดีพี่น้องทางลาวทางไทยและก็พี่น้องทั่วโลกเนาะโดยเฉพาะพี่น้องทางไทย มื้อนี้ข่อยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นกำลังใจแก่พี่น้อง ประเทศไทยภาคใต้เนาะเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาว่าซั่นน้ำท่วมหนักขอขอบใจข้อมูล จากผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าอาโนวงวิลาศว่าซั่นเพิ่นส่งข้อมูลมาให้ข่อยก็ไป search เบิ่งป๊าดโทน้ำท่วมเอาแท้เอาว่าอือเขาเจ้าว่าน้ำมันมันไหลมาตั้งแต่สามจังหวัดเหนือพุ่นนะผสมกับอันน่ะฝนตกว่าซั่นละท่วมแบบกระทันหัน ประชาชนก็แตกกันเต็มถนนหนทางหอบลูกอ่อนๆออกมาก็มีสาวนั่นตู้หนึ่งก็ให้สัมภาษณ์ว่าจักแล้วคนก็หนีตายไปซะแล้วบ่ฮู้ว่าสิย่างไปไสซ้ำนี่ว่าซั่นลางคนก็ไปค้างอยู่ต้นหมากม่วงพุ่นน้ำท่วมอานากันจอมพลังแล้วก็ออกมาซอยเออเว้าเรื่องกันจอมพลังข่อยก็ดีใจอยู่ที่เห็นเราออกมาซอยผู้ซอยคนคือเก่าหั่นนะแต่กี้ก็มีอีหยังอันนั้นขอละหากันกับสาวนกอีหยังก็อีนกอี <laughs> นักการเมืองนี่นะออกมาตีตัดขาเราช่วงเราไปซอยอันนั้นทหารอยู่ชายแดนหั่นก็ก็คือสิแม่นเงียบไปแล้วที่บอกก็ดีใจเห็นเรามาซอยแล้วก็ไอ้เอาเจ็ตสกีไปซอยคนแล้วว่าเราซอยได้เป็นพันๆคนพู้นเด้อันเพราะว่าเรามีเจ็ตสกีก็ไปเห็นหมอนึงค้างอยู่ปลายบักม่วงพู้น <laughs> บ่ปลายก็เครื่องต้นว่าซั่นซะก็เราก็แจ้ออกมาหั่นนะอือแล้วข้อยก็เห็นคลิปหนึ่งข้อยเบิ่งแล้วก็อยากตลกเนาะอมรินทร์ทีวีเพิ่นก็เอามานำเสนอคือกัน ว่านั่นนั่นคลิปนั้นคือสิแม่นเราเป็นทหารนะ <laughs> เราออกมาเว้าอันนั้นเรื่องอันเขมรอันยาเขมรนี่เพิ่นละสมน้ำหน้าไทยว่าน้ำท่วมเพิ่นอันประเทศไทยหันย้อนนั่นว่าไทยไปอันก่อกวนไปหาวีประเทศเพิ่นว่าซั่นเป็นบาปเป็นกรรมว่าซั่นเพิ่นเพิ่นลืมซะประเทศเพิ่นพอยู่อันใต้ของประเทศไทยเนาะเว้าบ่พอ สองสาม มื้อน้ำลังไปท่วมประเทศเพิ่นโอ้ยแฮงโหดกว่าท่วมไทยห้องตายไวๆได้อบัดนี้ว่าคนไทยบ่มาช่วยเพราะว่าอันนั้นผู้เราเป็นทหารเราก็ว่าเอ้าเจ้าลืมแล้วว่าข่อยกับเจ้ามันเป็นเศึกสงครามกันอยู่สิมาบอกให้ไปซอยจังได๋ว่าซั่นกับอันนั้นอินฟลูเอนเซอร์ผู้หนึ่งชื่ออีหยังบ่ล่ะข่อยก็ลืมชื่อแล้วแล้วข่อยก็เบิ่งแล้วแล้วก็ว่าเออมึงลืมแล้วว่ากูกับมึงยังเป็นสงครามกันอยู่มึงบ่แม่นมาลักลูกบักบี้กูไปเด้มึง <laughs> มึงกับกูยังเป็นเศึกสงครามกันอยู่มึงอยากให้ซอยมึงก็ไปฮ้องพ่อมึงบ่ได้ไปซอยว่าซั่นเว้าถึงเฒ่าฮุนเซนพุ่นน่ะโอ้ยฟังแล้วข่อยก็อยากหัวเนาะเอ้ามาฟังคลิปหรือว่ามาเบิ่งคลิปซั่นดอกว่าเขาเว้าหยัง
เขาก็เป็นผู้ที่ต้องประสบกับปัญหาเรื่องของอุทกภัยอย่างรุนแรงสปป.ลาวเป็นผู้ประสบภัยทุกหน่วยงานของประเทศตัวเองเราก็จะเห็นกู้ภัยตำรวจเนาะทหารลงพื้นที่แต่ปรากฏว่ามันมีคลิปออกมาในโซเชียลมีเดียของฝั่งกัมพูชาต่อว่าประเทศไทยว่าทำไมคนไทยไม่ไปช่วยไทยมียุทโธปกรณ์ไทยมีทหารไทยมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการไปช่วยเนี่ยเยอะที่สุดในภูมิภาคนี้
อืม ครับ
ปกติน้ำท่วมเราไปไงเพียงแต่ว่าตอนนี้ทหารเราส่วนใหญ่ช่วยเหลือในประเทศตัวเองแล้วก็ต้องปกป้องอธิปไตยขนาดสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเรายังแทบไม่ค่อยได้ไปช่วยเขาเลยนับภาษาอะไรกับคู่กรณีเอางี้ดีกว่า
เออ
ทหารเขาก็เลยออกมาพูดค่ะเพราะว่าเขาเจอคลิปเองเขาบอกว่าผมก็งงเด้พี่คือจริงๆฝั่งพี่ทหารเราก็ถามด้วยความสุภาพคือเป็นห่วงแหละเอาจริงๆคือทุกผู้ประสบภัยเราเป็นห่วงแต่ประเด็นก็คือว่าเอ้าแล้วทำไมอยู่ดีวันนี้ชาวเน็ตเขมรนะเขาก็เป็นผู้ประสบภัยอ่ะ
ครับ มันก็เออมันเป็นเรื่องมนุษยธรรม
ใช่แต่เราก็แค่งงว่าเอ้าแล้วอยู่ดีๆทำไมโทษเราอีกแล้วอ่ะโอ้
อืม คือแนะนำให้ไปบอกบักบอย หรือคุณฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต
คุณเซน เออไปบอกคุณเซนนู่น
น่าจะช่วยได้
พอน้ำท่วมประเทศไทยเขมรบอกว่าสมน้ำหน้า มันเป็นบาปกรรมที่ไทยไปลุกรานแผ่นดินเขมร แต่ประมาณวันสองวันที่ผ่านมานี่ น้ำท่วมเขมรครั้งใหญ่ สื่อโซเชียลเขมรโวย บอกว่าไทยไม่ให้ความช่วยเหลือเขมร ทั้งๆที่ไทยก็มียุทโธปกรณ์รวมถึงมีเครื่องมือที่ทันสมัย แต่ทำไมคนไทยถึงแล้งน้ำใจ ถึงไม่ช่วยประชาชนชาวเขมรที่เดือดร้อนกว่า สองหมื่น ครัวเรือน ฮะ อันนี้เรากำลังรบกันอยู่นะ ผมต้องช่วยคุณเหรอ กลับไปคิดดูใหม่นะ โซเชียลเขมรนะ
ตอนนี้กูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะ ประชาชนชาวเขมรออกมาเรียกร้องประเทศมันน้ำท่วม ไม่มีการช่วยเหลือไม่มีอะไรเลย เป็นแบบเป็นประเทศที่ไม่มีน้ำใจ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มึงรู้หรือไม่เนี่ยว่ามึงกับกูเนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่ มึงไม่ได้มาขโมยลูกแก้วบ้านกูนะ มึงกำลังจะขโมยแผ่นดินกูนี่นะ แล้วบ้านมึงน้ำท่วมแล้วกูจะต้องไปช่วยเหลือมึง วงเล็บเพื่อ มึงให้ช่วยน่ะไอ้ฮุนเซนน่ะนะช่วย
อุทกภัยที่หนักที่สุดในรอบ แปดสิบเจ็ด ปี ส่งผลให้วันนี้เราได้เห็นภาพการอพยพครั้งใหญ่ของชาวเมืองหาดใหญ่ หลังผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาออกคำสั่งประกาศอพยพประชาชนทั้งเมืองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้ถนนทุกสายเต็มไปด้วยผู้ประสบภัย เดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว หนีตายเพื่อหาพื้นที่ปลอดภัย การอพยพหนีน้ำท่วมครั้งใหญ่นี้ เกิดจากมวลน้ำสามอำเภอไหลทะลักเข้ามาพร้อมกับฝนตกสะสมกว่า หกร้อย มิลลิเมตร ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทำให้เมืองเศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้แห่งนี้ ถูกมวลน้ำกลืนกินอย่างรวดเร็ว
เดินเดินเดินมุ่งหน้าไปแบบไร้จุดหมายครับตอนนี้
ไม่ไกลจากจุดแรกที่วงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้กับตลาดกิมหยงถูกน้ำป่าจากอำเภอสะเดาไหลทะลักเข้าท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้
กันจอมพลังค่ะอีกหนึ่งคนที่วันนี้ตากฝนทั้งวันเลยอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่กันเองเนี่ยเจ็ตสกีก็ล่มไปบางส่วนเหมือนกันเอ่อเรือก็ล่มไปบางส่วนเหมือนกันอันนี้ตอนที่เข้าไปช่วยน้องเจ็ดขวบเนาะติดอยู่ในบ้านคนเดียว ตอนแรกที่เห็นคุณพี่เขาสิ วันนี้การช่วยชีวิตคนเนี่ยนะ
นี่
เหมือนเก็บโปเกมอนเลยอะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะไปเจอเขาอยู่ตรงไหนอะแต่นี่คือชีวิตคนคนนึงและทั้งครอบครัวด้วยมั้งเนี่ย เดินออกมาจากบ้านน้ำเท่านี้แล้วอะค่ะ แล้วเขาต้องออกมาแล้วเพราะว่าถ้ายังอยู่ต่อไปอีกนิดเดียวน้ำสามารถมิดหัวเขาได้เลย
อืม
ต้องขนออกมาลูกเมียโอ้ยบางครอบครัวเนาะเขาเลี้ยงแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเอาไว้อะเขาอุ้มออกมาแบบนี้เลยเพราะเขาถือว่าเนี่ยแหละ
นี่คือ เกาะกิ่งมะม่วงไว้นะฮะ เหยียบเอาเท้าเหยียบกิ่งมะม่วง คุณฝ้าย
คือปีนขึ้นมาแล้วเหรอ
ปีนขึ้นมาแล้ว คือลอยมาแล้วอ่ะ คุณดูสิ
โอ้ โห
เพราะนี่คือกิ่งมะม่วง คุณผู้ชมฮะ
ต้นมะม่วงแล้วต้นมะม่วงต้นอยู่สูงด้วยนะ
เนี่ย แล้วถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าไม่ติดกิ่งมะม่วงเอาไว้
โอ้ยคุณพี่
แล้วดูกระแสน้ำสิฮะ
มันสูงเท่านี้เลยอะ
คือมันแรงมากฮะ แรงมากจริงๆ
แล้วเนี่ยวันนี้ถ้าสมมติเออไม่มีกันจอมพลังเข้าไปไม่มีบินบรรลือฤทธิ์ไม่มีฝันดีฝันเด่นเข้าไปเขาก็เกาะอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
เพราะว่า พื้นที่มันใหญ่มากแล้วเราเราก็ไม่แน่ใจคือปอพอหรืออะไรเขาก็คงไปแหละแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ลงภาพอะไรสักเท่าไหร่วันนี้กันจอมพลังก็ยังอยู่ในพื้นที่เขตแปดเหมือนกันค่ะ
เป็นอันว่าท่วมหนักที่สุดในอันฮอบแปดสิบเจ็ดปีโอเคหมายความว่ามันเคยมีมาแล้วแปดสิบเจ็ดปีก่อน หนักกว่าน้ำท่วมทินเพียอีกว่าซั่นซะ <laughs> ปีพันเก้าร้อยหกสิบหกบ่ อืม อ่ะว่ากันใหม่เนาะคลิปหน้าขอขอบใจเด้อ